โอ้โห งามแต๊งามว่า ขอทำคลิปได้ก่อครับ แม่ขอทำคลิปอ้ายกำได้ก่อครับ กว่างน้าป้อมก็เริ่มร่อยหรอลงติ๊กๆ วันนี้แอดมินจะมาเซาะกว่าง จะเอาไปเลี้ยงสักสี่ตั๋ว เพราะว่าแอดว่าจะเอาไว้ลองเลี้ยงดีๆ ต๋ามสูตรน้าป้อม แล้วก็จะหื้อละอ่อนเอาไปจาม นี่น้าป้อมขึ้นมานึ่งตั๋ว นี่สายหยังนี่ 66 ได้ตั๋วละ ก็งามอยู่นะ ตั๋วนี้ นี่แหมก่อ อันนี้ขึ้นมาแหมตั๋ว 56 ตะกี้ 66 นี่ 56 ทรงใหญ่ แอดผมชอบเล่นตั๋วน้อยๆ สวย ยังใดนั่นน่ะ เอาหน้าซุกไปปุ้นเลยเหรอ โอ้ย ตั๋วนี้อ้วนดีขนาด ก้นตึงขนาด เอ้ย มันบ่ขึ้น ตั๋วนั้นก็ขึ้นกิ๋น ขึ้นลง ขึ้นลง พ่องตั๋วเดียวแต่ อันนี้ต้องเก็บสายอี้หว่า อันนี้นี่เฮา นี่ยุงของเปิ้นได้วันนี้ เปิ้นเก็บสายไว้นี่ มันยุงอะตั๋วใหญ่เหียเฮาเหรอ อ๋อ ตี้โธ่ ตั๋วนี้เนาะ วัดตะ โอ้โห งามแต๊งามว่า ขอทำคลิปได้ก่อครับ แม่ขอทำคลิปอ้ายกำได้ก่อครับ ขอทำคลิป บ่กวนละครับ บ่กวนละ อ๋อ ไอ้ลบ น้าป้อม FC ถามว่า น้าป้อมเขาขอสูตรน้ำอ้อยว่ะ
สูตรป้อนน้ำอ้อยนะครับ
ก่อนขึ้นจน
ก่อนขึ้นจนให้ สมมติว่าเราจะจนนะคืนนี้เนาะเราจะจนประมาณสักทุ่ม เราจะจนมาสักทุ่มเขา เอากวางป้อนน้ำอ้อยไว้ไม่ตอนครับ ห้ามไปป้อนก่อนที่จะจนนะครับเพราะว่ากวางจะมีความอืดและลาช้าเนาะกวางมันจะจ้าครับ
มันอิ่มอะเนาะมันก็ต้องเหรอ
มันอิ่มมันกัดแล้วครับให้มันป้อนประมาณสักเตี่ยงบ่ายโมง แต่ป้อนประมาณสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วแต่มันอิ่มครับ พอสีท่ามันอิ่มแล้วจิบ่ใครกินแล้วก็พอครับกำนั้นก็ห้อยแขวนพักลมไว้ครับห้อยไว้ครับ
ไหนๆ เอาไปก็อ้อยนั่นนะแต่
ก็อ้อยไว้ครับ
กินกินก็ตามใจมันเนาะในพอเราติดป้อนน้ำอ้อยของเธอ
ครับ ป้อนอ้อยก็แย่ครับปกติทั่วไป มีชื่อเปิดมาครับ อ้อยตีเอาไว้ป้อนนะก็เป็นอ้อยรสชาติหวานเลยครับ สมมุติว่ามันกินอ้อยดำกับป้อนอ้อยดำครับ มันกินอ้อยแดงกับป้อนอ้อยแดงครับ เอาตีหวานๆให้มันหน่อย
ปกตินี่ก็คืออ้อยน้าป้อมปลูกคนเดียวเนาะ
ครับอ้อยปลูกคนเดียวอ้อยพยายาม ปลอดสารพิษครับอ้อยแบบใส่ แบบใจปุ๋ยเล่งนะครับจะดีครับห้ามใส่ปุ๋ยเล่งครับอ้อยที่กินนะ อ้อยปลอดสารพิษอ๋อ เอาขี้กวางครับผมใช้ขี้กวางในการเล่งบำรุงครับ
แล้วก็ เล่มใดหวานเขาก็ให้มันกินเนาะเล่มใดบ่หวานเขาก็บ่ให้มันกินเนาะ
บอ อ้อยต้องหวานทุกเล่มอยู่แล้ว
อ้อยต้องหวานทุกเล่ม
ครับ
เสีย FC ไปซื้อไหมเหรอ
ซื้อมามันถึงหวานครับอ้อย หวานน้อยกับหวานนักครับแล้วแต่เพราะฉะนั้นก็เลือกเอา ปอง99ครับปอง99ครับ ปอง
อ๋อ
ระหว่างกลางครับกลางลงมาครับ
กลางลงมาปลายๆที่มันจะจางแต่
ปลายจะ รสชาติจะจางลงครับ
ถ้ามันกินอิ่มแฮงมันก็จะมีกันเนอะ
แห้งมันจะมีนักครับ แห้งมันจะยืยาวครับ
ถ้ามันกิน อ๋อมันจะอืดเนาะ
มันจะอืดยาวกว่า
ถ้าเราเอาอ้อยจางให้มันมันบ่ค่อยกินมันก็บ่ค่อยมีแฮง
ครับ ครับ
แล้วก็บ่ได้ใส่หยังสักอย่างตีน้ำอ้อยหั่น
น้ำอ้อยแบบใส่อย่างสักอย่างป้อนน้ำอ้อยอย่างเดียวเลยครับ ห้ามใส่อย่างสักอย่าง
เพราะว่า FC เพิ่นบอกว่า ค้าง หลายๆคนนี่ค้างสูตรว่าน้ำอ้อยว่ะก่อนขึ้นจนเนี่ยจะได้ให้มันอืดแบบ
มีครับมีสูตรครับ
ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปพ้อนักสู้แห่งขุนเขา ที่น้าป้อมเก็บไว้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายรูปให้พ้อค่ะ